บ่คันมีแสดงว่าบ่คัน
ว้าว
รู้เราคุณยาย
มี อืมอืมมันสุกแล้วยะ
คอยย่างเองก็มือเพราะเราก็หิวเขา
จะตำน้ำพริก
แต่ลูกเจ้า
โอ้สีสวยละเฮ็ดสีพอดี
บอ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 
งาม
บอมา
สีสวย น่ากินจังเลย
เล็ก
ปาร์ตี้เล็กๆวันเกิดเจ๊หญิง
ๆปาร์ตี้เล็ก
สวัสดีค่ะมานี่พี่น้อง มีเมนู ย่างหมูย่างไก่ งานวันเกิดเจ๊หญิง
ว้าว
<laughs> เพิ่นซื้อหมูซื้ออันไก่มาย่าง หุ่นพ่อครัวซุ่มหนึ่งก็เฮ็ด ออมปลาไหล
โอ้ บรรยากาศบ้านสวนวันนี้ค่ะ
ผู้ใดอย่าง
พ่อหล่อมากบุ้ย
ผู้ใดอย่างที่หัวเจ้า
เจ๊เย้าคือเด็กแฟนรอแท้
ว้ายตีหาตาตีชั่วโมงจังแล้ว
<laughs>
สีงามเลย
พีคสวน
ตัดผมยังไงมันตัดโดดไปเถอะ
สีแดงแดง
อ้าวความรอเนาะ
แล้วมันก็ยุบหกร้อยไปแล้ว
คนมาคนบอลรอคนมามาช่วงนี้ความน้อยก็เลยมาความน้อยว่ามันรอก็ส่งโจโจ
ใครก็พ่อแท้อันนั้นเด้ออัน อันที่เราตัดออกเบิดน่ะ
มันก็สร้างเขาส่งตัวนั่นละ
อืม
ก็เฮ็ดต้นนี้ให้
ทรงนี้แหละหรอสุดแล้วพ่อ อยู่ทั้งบ้าน นอนอยู่หน้าทีวี
ๆอุ้ยโทรหาคือบ่รับโทรศัพท์
บ่ได้ยินบ่ได้อีหยัง
โทรหาแล้วแม่มาโทร
โอ้ยนี่เด้ แนวแล้วบอก คุยกันแล้ว
อย่างนิดนึง
ได้ยินข่าวว่า
กินและเด้ บ่คันมีแสดงว่าบ่คัน
ว้าว
รู้เราคุณยาย
มี อืมอืมมันสุกแล้วยะ
คอยย่างเองก็มือเพราะเราก็หิวเขา
จะตำน้ำพริก
แต่ลูกเจ้า
โอ้สีสวยละเฮ็ดสีพอดี
บอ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 
งาม
บอมา
สีสวย น่ากินจังเลย
เล็ก
ปาร์ตี้เล็กๆวันเกิดเจ๊หญิง
ๆปาร์ตี้เล็กๆเล็ก
เล็กเล็กเล็ก แต่ว่าอันอยู่ขุนย่างอยู่แต่ว่ามันก็ทำไมร้อนจังสด
ๆที่ตามเอานะ
เก็บของ
ตำไปในครัวนะ
ที่วันเกิดเจ๊หญิง ตามเอารถไหม
มึงขย่างเองก็มือเดิน
นี่ นี่คันเพิ่นได้ย่าง
มาวะเป็นยังไม่กันอะไร
เป็นแม่กิบเลย
เคยเป็นคนกินเอาคอยย่างสุกแล้วยี่เมียละมาพี่
มือเลยกับมือเลย
นี่ มันแสบย้อนย่าง
อันอาบน้ำไม่ตั้งอยากปิ้งไปซื่อๆดอก
มาอย่างในของผมโยเขาบังคับเลยกัน
ที่จริงก็ เย่าละอย่าง
ไม่ยังหอมไม่อยากอยู่เด้ก็เห็นแล้วไง
ผมโยเขาคักคัก
เจ๊
รู้แต่ว่าเขาเขาต้องแบบสุกได้บ้าง
Happy Birthday เจ๊หญิงเด้อวันนี้วันที่เก้ามกร
อาเสื้อแล้ว
น้องสุกแล้ว
า อายุครบสี่สิบเอ็ดปี
โว้ย เจ๊ยังอายุครบสี่สิบเอ็ดปีมาสั่นพี่วันมา
สิบสี่อีกครั้งเหรอ
เลกเลกโหลด
ก็เรียนคนเรียนน้อง
เพื่ออายุหลายแต่สี่สิบเอ็ดปีก็คือ
คอยว่าในห้องเจ้าเนี่ยคอยว่าเจ้าเนี่ยเรียนหน่อยก็มูคอยว่า
เด้
เพราะว่าหมู่เจ้ามาแต่ละคนเนี่ยหมู่เจ้ามาแต่ละคนแต่ละปีเขาเฒ่าเขาเจ้าคักกันนะ
อ อันนี้
แล้วพอกันเด้ก็ประแจ๋ว
จอมันยังสวยอยู่เด้อ
เด้อ
ข้างหลัง
ตามแก้วแบบว่าใส่แบบนี้ได้บ่
ดังกว่า
เฮ้ย
เอาตามแก้วแบบใดบ่ใส่พริก
โง่จังไหนล่ะบานี่
เฮ้ย
หน่อยมีอันอันกระใส่ได้หน่อย
อืมก็ได้เดี๋ยวถือว่าซื้อยาจะมาใส่ใส่แบบพริกได้อยู่บ่
ใส่หน่อยๆนะนั่ง อันแต่ว่ามื้อนั้นเผ็ด
แบบอนุบาลบ่
บ่ต้องใส่หลาย ตอนลดลง
แบบใส่เครื่องหมดทุกอย่างก็บ่ต้องใส่ผงพริกเนี่ยได้บ่
อืม
ก็ใส่พริกสองไม้ก็ได้อยู่
ฉันอยากกินไข่
คนว่าบ่ใส่ซะเลย
แต่ยังว่าอยากกินไข่เจียว
เละนะครับผม
ถอดเออตีไข่เจียวให้ร้านเนี่ย
พี่น้องก็ตาแซ่บ
อืม
เออบ่ให้ย่าย่าเฮ็ดดอกอู้ย่าย่าเฮ็ดบ่เป็นผักกะลาไข่เจียวซื่อ
ตาแซ่บบ่พี่น้องแดงจึ้งครึ่ง
นัวมาก
สีสวย สีน่ากินจังเลย
มันไม่อยากเขียวอะไรอย่างไปทำนะ
อ่ะ มันมีอีกอยู่
อย่างอย่างเดียวบ่ได้เด้
ไม่ลูกไม่ลูกสู้กันได้ลูก
คนหันคนซอยมันเป็นตาแสบนอนเจเย้านี่ล่ะ
เอาอยู่บ่เนี่ย คนสวย
อืม
บอกค่ะ
น้ำจิ้มถั่วตัด
หูคอก็เล่นตรงเพชร
น้ำจิ้มถั่วตัดนะคะ มันมีใส่ถั่ว
แบบว่าใส่บักพริกเนี่ย
เออ
ถ้าบักพริกออกสักคนมาได้บ่
เอาเย้า
กระส่กระส่ได้หรอหน่อย
เย้า
อืมอย่าเพิ่ง
นี่เด้
จะเริ่มซื้อของคนไม่ใหญ่เกิด
บ่ใส่พร้อมกันสิ
โอ้ยบ่มีก็บ่เป็นหยังดอก
สิซื้ออยู่ไสข้าจะไปถาคนตัดผมสวนคักโดนแน่
เอาไปเลิ่งอยู่สิ
ว่าซื้อของคนไม่ใหญ่เลย
ส่วนไป
เป็นหยัง
หมู่ว่าสิไปยโสดังบ่ให้หมู่ไปเว้ยอยากไปสวีทกับแฟน
นะ
อืมแต่ลูกยังบ่ได้ไป
อ๋อ ค่ะ ไปยโสกับแฟนแฟนนะคะเป็นคนนั่งข้าง
แต่ว่าขับรถให้แฟนนั่ง
ค่ะ
มามาสิพาเอื้อยไป
ได้ได้บวชเต็มถ้วยจนหอดยโส
ก็สิเลยไปยโส
เราไม่มาแบบเขามีพันเดียวเขาไม่มาพันไหม
ก็บ่ให้เพียนเขาให้น้องไปนำเพิ่นอยากไปกับแฟนอยากไปสวีทกับแฟน
แนวโอ้ยอย่างอันนี้ซอยมากไหมนะ
เดี๋ยว อย่างเองซอยเองกินเองนะเลงพ่อเนี่ยอะไรบ้าง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลูกคำแพง
หิวของแห้งแล้ว
หิวข้าวบ่ลูก
ย่างเองซอยเองนะเลงพอใช่ไหม
หิวของเนาะ
มันแสบยอนเจเย้าเนี่ยล่ะ
อ่ากินกิน
บ่ค่ะซอยกินแต่ของกินแล้วคันนี้แล้วค่ะ
ใหม่เด้อนี่เด้อพี่คะแนน คนสวย
ไปนะพี่ มาเลยเถอะ
มันมีอันเดียวหมดน้ำเรา
นี่อันเดียวเดี๋ยวย่าต้องเราไปหามาอยู่
อันหน่อยๆอ้วนล่างอยู่ได้หมดเสาแนวขีบหรือว่ามันเป็นแนวขีบน้ำแข็งอีก
ย่ายิงไปใส่ไม่หอม
น่าโทรศัพท์
ย่ายิงไปใส่
อันหนึ่ง
เจ้าอยู่อ่ะ
เออแล้วไม่กินเขานะ
เออแล้วมากินข้าวแรงเนี่ย
สุขสันต์วันเกิดเจ๊หญิงคนสวยนะคะ
ค่ะ
กำลังอัน เห็ดน้ำจิ้มน้ำเอย
จิ้ม
อุ๊ย น้ำจิ้มถั่วตัดที่จริงใจเหรอเนี่ย
อย่ามาบอกเด้องอนเธออยู่ค่ะ
งอนเฮ็ดหยัง
ตัวหมู
เอ้ย บ่ว่าอยู่ไหนเป็นบ้าแล้วเป็นอย่างแม่คือว่าเห็นข่อยข่อยงง
อะไรไม่เป็นใจสูงจังแล้วเราไปหนีตามผู้สาวไปเลยบอก
เนยก็ว่าให้ลูกให้เต่าไง
ให้ลูก
เห็นคลิปอยู่ด้วยอันนั้นผ้าขาด
ไปน้ำกันแล้วเมื่อคืน
ถ้าจะมาหัวนอก
อันนั้นว่าอะไรเขาเต่าคือแล้วเลยเนี่ยนะ
เป็นบาเป็นบอ แต่มีแฟนแล้วเป็นบาเป็นบอ
โอเคโอเคเคลูกเค
โอ้ยนิ้วขอบครับ
คนสวยมันกับซามาเล่เท่เมาของศิลา
อย่าตูดลายที่อย่าหลุด
น้องคนสวยเนาะ
เร็ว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 อยู่
มันสิเฮ็ดหยัง
อยากกินไข่เจียว
เรียกให้กินไหมเด็กเกี่ยวให้กินไหม ปาร์ตี้วันเกิดเจ๊หญิงค่ะ วันเกิดป้าหญิงไงมีของขวัญให้ป้าหญิงหรือยังคะ Happy birthday to you หรอบอก ใส่ส่งม่วงให้หญิงไม่ได้
ครับตลอดได้เลยนี่
ไม่ได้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 
ถึงผมก็อยู่แท้พาถึงนี่ พาถึงก็อยู่แท้
ไปเมื่อกี้ของพอจะพ่อจะกินเขาอยู่ปุ่น ไม่เห็นเขาบอกอยู่คนเขาอยู่
บรรยากาศบ้านสวน แซ่บบ่พ่อ ล่างสดตรงไหน กำลังกินข้าวก็ยายหอมมันไปเฮ็ดเวียกหัวมาพี่น้อง ย่างหมู
ถ้าเขาไม่อยากนี้เขาไปไปอยู่เห็น
ย่างห่อนๆกินแซ่บๆ บรรยากาศบ้านสวนนะคะวันเกิดเจ๊หญิงก็ปาร์ตี้เล็กๆที่บ้านนะคะเพราะว่าคุณนายเพิ่นไปสอบน้องๆอยู่วงวันนี้ไปดูความเรียบร้อยของเพลงใหม่คอนเสิร์ตนะคะ
เราไม่เป็นเขาพุ่ม
ไปซ้อม
ไปซ้อม
ซ้อมเล็กหน่อย ไปสอบเหรอว่าเออไปสอบไปสอบเล็กหน่อย
ไปสอบ
ไปสอบโซ่ไหม
โซ่ใหม่ ว่าเว้ากันนะเด้นวดให้กันเด้กับแม่แม่กับลูกอ่ะ นวดจนหลับมาที่นี่ลูกก็เลยลูกอันมานอนเล่นอยู่หน้าทีวี กะว่าถ้าสมมติว่าแกตื่นแกลุกขึ้นมาแกต้องเจอหนูอยู่แล้วหนูก็นอนหมูบแสบๆอยู่หันแม่
ค่ะเขามาถามหาเอา
พี่วันไม่ใส่ปะ
เออตุ้งนิ้งไปใส่ตุ้งนิ้งไปใส่อยู่จากแล้วต้องหาที่ไหนจะบอกพ่อไปแล้วมันมาหลับเอาสั่ง
อ๋อสงสัยโทรศัพท์ปิดเสียงแต่นั้นดน ไม่ได้ยินไผค่ะแล้วก็ตื่นมากกับบ่เห็นไผ <laughs> แต่ว่าว่าได้ไปใส่ได้นอนอยู่ทั้งเงื่อน
ก็ได้ว่าทำไมไปกับแฟนบ่
นี่ เว่าไปละ เอ้ย คนโสดอย่างเรามันก็อยู่กับแม่นี่แหละดีที่สุดแล้ว
อย่าค่ะขนาดโทรหายังไม่รู้เลยกับว่าโทรหาแม่ค่ะ แจ้งจะสิเปิดดากให้เบิ่ง
เฮ้ยเปิดด่าซูโม
เปิดดากก็มองบ่รู้เรื่อง
นี่เลยพี่น้องบรรยากาศบ้านสวนยามเย็นนะคะกำลังย่างเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูคลิปอีกต่อๆไปนะคะใครดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องคุณนิลุย ชาแนลนะจ๊ะ